ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ลวกสะเดานะคะ แบบนี้เลย ไม่ทำอะไรกันเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราไปตลาดมาก็ไปเจอสะเดามานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำอ่านสะเดาน้ำปลาหวานนะคะกุ้งเผาค่ะนะคะเพื่อนๆก็ลองมาทำตามดูกันนะคะ ไปดูกันเลยจ้าว่าทำกันยังไงนะคะ แบบง่ายๆมากๆนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากค่ะ ค่ะก่อนอื่นเราก็ต้องลวกสะเดาก่อนนะคะ เราก็ อ่าตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำสะเดาลงไปลวกค่ะ ค่ะเราก็เอากระเทียมนะคะลง ตำนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แค่พอหยาบๆค่ะ ค่ะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันแล้วก็เตรียมเพื่อที่จะเจียวกระเทียมกันเลยจ้า ค่ะแล้วก็เจียวกระเทียมนะคะ ให้แค่พอเหลืองนะคะ แล้วก็ตักขึ้นนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็ทำการคั่วพริกนะคะพริกแกวค่ะ
ทอดฮะ
เพื่อที่จะใส่ใน น้ำปลาหวานของเราค่ะ ตั้งกระทะค่ะใส่น้ำเปล่านะคะก็ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ละลายนะคะให้เข้ากันค่ะ ค่ะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ประมาณนะคะ สักสี่ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ใส่ชูรสนิดหน่อยค่ะ เคี่ยวจนกระทั่งมันเริ่มเหนียวเหนียวเป็นยางนะคะ ปลาหวานได้แล้วนะคะปลาหวานสะเดานะคะ เดี๋ยวพอมันเย็นแล้วมันก็จะยืดมาอีก แล้วก็ชิมเอารสตามช นะคะ มีน้ำตาลปี๊บนะคะ เกลือ ก็ มะขามเปียกนะคะ แล้วก็บางคนเขาก็เอาพริกโรยไปเลยนะคะ ก็มีหอมมีกระเทียมนี่นะคะ นะคะน้ำพริกปลาหวานสะเดาของเราจ้า เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ อ๋อ เดี๋ยวเราต้องทำกุ้งเผาด้วยนะคะ กุ้งนี้นะคะ เราก็ได้มาจากตลาดกลางการเกษตรนะคะ ที่เราไป เที่ยวมา เมื่อ สองสามวันนี้เองค่ะ ค่ะ แล้วก็ย่างกุ้งนะคะ หรือว่าเผากุ้งเนี่ยค่ะ ให้สุกนะคะ พอสมควรไม่ต้องสุกมากนะคะ นะคะ น้ำพริกสะเดาปลาย่างของเราจ้า ยั่วๆจ้ะ นะคะ กุ้ง ทานกุ้งกันนะคะ ทานคู่ด้วยกันค่ะ เยิ้มๆเลยจ้ะ จะกินกับกุ้งหรือกินกับปลาก็ได้นะจ๊ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปการทำ สะเดานะคะ น้ำปลาหวานแล้วก็กุ้งย่างก็จบแล้วค่ะ ก็ง่ายมากๆนะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ ก็เป็นอาหารเย็นนะคะ ทานเล่นนะคะ หรือว่าทานกับข้าวก็ได้ค่ะสำหรับกุ้งย่างใครที่ไม่ชอบอรสชาติของน้ำปลาหวานนะคะ เราก็เสิร์ฟน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปด้วยก็ได้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยค่ะ